สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นเจ้านาพระองค์หนึ่ง ที่ทำคุณประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ต่อประเทศไทย ทรงอุทิศเวลาตลอดพระชนชีพของพระองค์ ให้แก่การสร้างสรรค์งานด้านศิลปวัฒนธรรม และการช่างของไทย พระองค์เป็นที่รู้จักกันในฐานะของนายช่างใหญ่แห่งกรุงสยาม และยังเทิดทูนพระองค์ขึ้นเป็นสมเด็จครูของงานช่างทั้งปวง เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง kanalab สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะสนับสนุนช่อง kanalab อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ เพื่อไปเลือกซื้อลายสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาใช้กันนะครับ ซึ่งสมเด็จครูทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ ถวายต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาหลายรัชกาล พระองค์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปวัฒนธรรมหลายแขนง อาทิ ผลงานด้านจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม มัณฑนศิลป์ การประพันธ์ดนตรี และการแสดง ตลอดจนถึงประวัติศาสตร์ และงานโบราณคดี อัจฉริยภาพทางศิลปะของพระกรณียกิจทั้งมวลเหล่านี้ จึงทำให้องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ลงมติให้พระองค์เป็นบุคคลสำคัญของโลก เมื่อปีพุทธศักราช 2506 สมเด็จครูทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 และพระสัมพันธวงศ์เธอ พระองค์เจ้าหญิงพรรณราย หรือหม่อมเจ้าหญิงพรรณราย ประสูติในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันอังคารที่ 28 เมษายน ปีพุทธศักราช 2406 พระองค์ทรงมีพระเชษฐภคินีร่วมพระมารดาเพียงพระองค์เดียวคือ พระองค์เจ้าหญิงกนิกา ซึ่งจากภาพพระฉายาลักษณ์นี้ ฉายขึ้นในวันคล้ายวันประสูติของหม่อมเจ้ายาใจ ซึ่งเป็นพระโอรสเมื่อปีพุทธศักราช 2489 ในภาพพระฉายาลักษณ์นี้ประกอบด้วย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ประทับอยู่บนรถเข็น ทรงพระภูษาโจง มีหม่อมเจ้าเพลารสซึ่งเป็นพระโอรสประทับอยู่ทางด้านซ้าย และมีหม่อมราชวงศ์จักรรสซึ่งขณะนั้นมีอายุเพียง2 ปีครึ่งกำลังจับพระหัตถ์ของสมเด็จครูอยู่ นี่เป็นภาพพระฉายาลักษณ์ของราชสกุลจิตรพงศ์ที่ประกอบด้วยบุคคลถึง3รุ่น ได้แก่รุ่นปู่ รุ่นลูก และรุ่นหลาน ซึ่งในช่วงบั้นปลายพระชนชีพของสมเด็จครูนั้น พระองค์ไม่ได้ทรงงานในทางศิลปะดังเช่นแต่ก่อน ด้วยทรงมีพระดำริว่า พระเนตรไม่ได้ดีดังเดิม อีกทั้งยังมีพระโรคถุงลมโป่งพอง เป็นเหตุจากที่ทรงพระโอสถมวลมาเป็นเวลาช้านาน และพระหทัยยังโตเบียดเบียน พระองค์จึงทรงศึกษาความรู้จากหนังสือหลายแขนงเพื่อใช้เป็นเครื่องหย่อนพระทัยอีกทั้งยังมีลายพระหัตถ์กราบทูลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเพื่อแลกเปลี่ยนในเรื่องที่ข้องพระทัยหรือเพื่อจะบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆอยู่เนืองๆและยังมีลายพระหัตถ์ประทานแต่ผู้ใดที่มากราบทูลขอความรู้ก็มักจะประทานให้ด้วยมีพระเมตตาดังความตอนหนึ่งจากลายพระหัตถ์ประทานแก่หม่อมเจ้าหญิงพิไลเลขาดิศกุลว่า ได้รับหนังสือของเธอลงวันที่ 17 มีนาคมนึกจะไม่เขียนตอบแล้วแต่อดไม่ได้อยากบอกให้เธอรู้ตัวว่าที่เขียนให้เธอมาละเอียดมากมายนั้นตั้งใจจะสอนตามความรู้ที่อาได้มาเพราะเห็นเธออยากรู้จู้จี้ถามอาชอบคนที่รู้จู้จี้มากที่สุดเต็มใจจะบอกความรู้แก่ทุกคนโดยที่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ และนอกจากที่สมเด็จครูจะทรงค้นคว้าดังกล่าวแล้วในทุกๆวันจะทรงเขียนสมุดบันทึกประจำวันหรือไดอารี่โดยเนื้อความมักทรงกล่าวถึงผู้ที่มาเข้าเฝ้าหรือการเสด็จไปยังที่ต่างๆในวันนั้นๆทรงเขียนอยู่เสมอเรื่อยมาจนกระทั่งพระอนามัยทรุดลงเป็นลำดับวันที่ทรงเขียนสมุดบันทึกวันสุดท้ายคือวันที่ 4 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2489 2 เดือนหลังจากที่ทรงได้รับสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ทรงเขียนคำว่าบางกอกลงในสมุดเพียงคำเดียวก็ทรงจับดินสออยู่นานน้ำพระเนตรคลอแล้วตรัสกับหม่อมเจ้าหญิงดวงจิตจิตรพงศ์ซึ่งเป็นพระธิดาและยังทรงเป็นเลขานุการินีส่วนพระองค์ว่า เขียนไม่ได้จึงต้องเก็บสมุดและดินสอถวาย หลังจากนั้นพระกำลังของพระองค์ก็เสื่อมถอยลงตามลำดับ พระวรกายอันซูบผอมของพระราชโอรสในรัชกาลที่ 4 พระองค์สุดท้ายที่ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ในเวลานั้นบรรทมอยู่บนพระแท่นบรรทมเหล็กแสนธรรมดาบนตำหนักพระชีพจรอ่อนลงทุกทีทุกทีด้วยพระโรคชราซึ่งประชวรมาระยะหนึ่งแล้ว จนกระทั่งในบ่ายวันนั้นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ก็ได้เสด็จสิ้นพระชนม์ลงท่ามกลางพระประยุรญาติและผู้ใกล้ชิดคุ้นเคยขณะที่มีพระชนมายุได้ 83 พรรษาเศษ จึงขอน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณและพระเมตตาคุณที่ตลอดพระชนชีพของพระองค์ท่านได้ทรงอุทิศเวลาให้แก่การสร้างสรรค์งานศิลปกรรมเพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นายช่างใหญ่แห่งกรุงสยามหรือสมเด็จครูของเหล่าช่างศิลปะทุกแขนงของไทย ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนต่อไปหากมีข้อเสนอแนะใดๆหรืออยากรู้เรื่องอะไรอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ